ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า เดือนสิงหาคม พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในอพยพบทที่สามข้อที่สิบสี่ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า พระเจ้าจึงตรัสกับโมเสสว่าเราเป็นผู้ซึ่งเราเป็น แล้วพระองค์ตรัสว่าไปบอกชนชาติอิสราเอลว่า พระองค์ผู้ทรงพระนามว่าเราเป็นทรงใช้ข้าพเจ้ามาหาท่านทั้งหลาย และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในหนึ่งโครินธ์บทที่สามข้อที่สิบหกได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ถ้วยแห่งพระพรซึ่งเราได้ขอพระพรนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีส่วนร่วมในพระโลหิตของพระคริสต์มิใช่หรือ ขนมปังซึ่งเราหักนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีส่วนร่วมในพระกายของพระคริสต์มิใช่หรือ และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในสดุดีบทที่ ยี่สิบห้า ข้อที่ สิบสี่ ถึงข้อที่ สิบห้า ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า มิตรภาพของพระเจ้ามีอยู่แก่คนที่ยำเกรงพระองค์ และพระองค์ทรงแจ้งพันธสัญญาของพระองค์แก่เขาเหล่านั้น ตาของข้าพระเจ้าจ้องตรงพระเจ้าเสมอ เพราะพระองค์จะทรงถอนเท้าของข้าพระเจ้าออกจากข่าย อาเมน และถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เราเป็นผู้ซึ่งเราเป็นตลอดกาล เราดำรงอยู่ก่อนการเริ่มต้นของทุกสิ่งของทุกสิ่งและจะดำรงอยู่ตลอดไป ลูกเอ๋ย เจ้าจะได้รับประสบการณ์แห่งความรักและความสว่างในเรา เราสถิตอยู่กับเจ้าเสมอ และมีส่วนร่วมในเหตุการณ์ทุกสิ่งของเจ้า ลูกเอ๋ย เรากำลังสอนให้เจ้ารับรู้ถึงการสถิตอยู่ด้วยของเราในทุกเวลา หน้าที่ของเจ้าคือการร่วมมือกับเราในการเรียนรู้สิ่งนี้ เราสถิตอยู่ในส่วนลึกที่สุดของตัวตนเจ้า และเราเป็นศูนย์กลางของชีวิตเจ้า ลูกเอ๋ย ความคิดของเจ้ามักล่องลอยไปจากเราเสมอ ครั้งแล้วครั้งเล่า จงนำความคิดของเจ้ากลับมาหาเราเถิด ซึ่งวิธีที่เร็วที่สุดก็คือการกระซิบเรียกนามของเรา อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
ถึงหุบเขาความตายน่ากลัวเท่าไรรู้ว่าเธอจะไม่ทิ้งไป ที่ริมน้ำฉันจะนอนลง ในความรักที่เธอโอบกอดไว้ ถึงหุบเขาความตายน่ากลัวเท่าไรรู้ว่าเธอจะไม่ทิ้งไป วางใจเมื่อมีเธอ อืม อืม